สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้สวนหลังบ้านจะพามาทำอะไรในสวนหลังบ้านเออ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้สวนหลังบ้านจะพามาแยกต้นมะเขือนะคะ อันนี้เป็นมะเขือมะเขือไข่เต่าเนาะมะเขือไข่เต่าสีขาวนะคะถาดนี้แต่สองถาดนี้เป็นมะเขือ ไข่เต่าเหมือนกันมะเขือไข่เต่าสีเขียวนะคะดู นี่คือพันธุ์เขานะคะขึ้นดีมากเลย ไข่เต่าสีเขียว มือเราเปื้อนนะคะ มือเราเปื้อน นี่ มะเขือไข่เต่าสีเขียว มะเขือไข่เต่าเขียวสีสยามอาชื่อเต็มเขานะคะอันนี้มันโดนน้ำกินกินเฮาเรามันรั่วนะคะแล้วเขาก็โดนน้ำโอ้โดนลมมาเย็นเย็น วันนี้เราจะมาแยกเขาใส่ถาดนะคะ นี่เราจะแยกใส่ ถาดนี้อีกถาดหนึ่ง ถาดนี้อันนี้เป็นเป็นแตง โอ้ดูอันนี้มันรั่วไป เป็นแตง อันนี้เป็นแตงเรายังไม่ขึ้นนะ แล้วอันนี้ก็คือ เราเอาผักบุ้งใส่มันแยกออกมานะคะเราก็เลยเอาผักบุ้งออกไปแล้วเราจะเอามะเขือไข่เต่าสีเขียวใส่ในถาดสีเขียวทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะดูซิว่า เราจะทำได้สวยงามขนาดไหน วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่เนาะยี่สิบกว่าๆเราเรามาดูซิว่าเราจะได้กินหรือเปล่านะคะถ้ามันสามเดือนจะได้กินเนาะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเดือนที่สี่น่าจะได้กินเนาะสิงหาได้กินได้กินแค่รอบเดียวแล้วก็ได้กินรอบเดียวแล้วก็เข้าหน้าหนาวเลยนะคะที่นี่เดี๋ยวเรามาแยกกันเลยนะคะ เราใส่ถาดเรียบร้อยนะคะเราไม่ได้ทำตอนที่เราใส่กระถางให้ดูนะคะ เพราะว่าเรารีบ อันนี้ เป็นพันธุ์ที่เราทำใส่วันนี้เนาะ มะเขือไข่เต่าเขียวสีสยาม egg green eggplant นะคะ อันนี้มันเป็นกระดาษที่ มันลงอันนั้นไม่ได้มันเปื่อยนะคะ รู้จะเก็บไว้ได้ไหม เก็บเก็บไว้กลัวลืมกลัวลืมชื่อมัน ก็ไม่แน่ใจว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะคะอันนี้นะเปิดให้ดู อันนี้เราใส่ไปนิดนึงเนาะ ถาดสีเขียว ก็ว่าจะมาใส่กระถาดนี้ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้เนาะ ใส่ไปแล้วบังคับมัน บังคับอันนี้แตงกวาไม่ไม่ไม่เห็นขึ้นเลยนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะเพราะว่าใส่เป็นเดือนแล้วมันเจอจังหวะที่มันหนาวด้วยอันอื่นที่มันขึ้นมันก็งอกอย่างมะเขือมันก็งอกนะคะ ไอ้แตงที่ใส่ก่อนมะเขืออีกนะมะเขือนี่ใส่ที่หลัง มะเขือยังงอกก่อนละ อันนี้ก็รอลุ้นแตงแตงกวา รอลุ้นแตงกวาแค่นี้แล้วก็เอามะเขือมาใส่เพราะว่าถาดตรงนู้นมันขึ้นหมดเนาะแล้วก็ออกไปปลูก ไอ้ที่พอนี้มันไม่ยอมขึ้นก็ต้องแช่มันไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เพาะตั้งแต่เดือนมกรานะคะ อันนี้รอดมา อันนี้มันเป็นมะเขือ มะเขือเจ้าพระยา มะเขือเจ้าพระยา อันนี้ราจะขึ้น อะไร อะไรอ่ะ อันนี้มะเขือเจ้าพระยานะคะ ใส่ตั้งแต่ เดือนมกราแล้วเนาะ รอดแค่นี้นะคะ รอดแล้วก็ไม่โต ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้รดน้ำ ต้นอะไรไม่รู้ ต้นเชอรี่ อันนี้ เราเราใส่ปุ๋ยไปรอบนึงมันจะด่าง เพราะว่ามันจะเค็มปุ๋ยมันจะด่าง นี่ รอดกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามต้น ยี่สิบสามต้นอันนี้ก็รอลุ้นนะคะเขือเจ้าพระยาอันนี้ที่เราทำวันนี้เนาะก็สะบักสะบอมนะคะ เพราะว่าติดขี้โคลนด้วยความรีบไม่ได้ล้างก็ปล่อยไปก่อน อันนี้ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะใส่ใส่ไปงั้นแหละ ดูซิว่าเขาจะ รอดไหม อันนี้เป็นมะเขือเขียว มะเขือเขียวนะคะ มะเขือเขียวเปราะเรา เพราะตรงนี้น้ำรั่วตรงนี้นะ ตรงนี้น้ำรั่วมะเขือก็เลยซวยๆไปหน่อยมะเขือเขียวเปราะนี่ไม่รู้จะรอดถ้าวันนี้ฝนตกข้างบนเนี่ย พอฝนตกตรงนี้เนาะไม่รู้มันรั่วตรงไหนมันก็ปกตินะ แต่ว่ามันจะไหลมาเอออยู่ตรงนี้นะคะ มะเขือมะเขือเราเลยไม่สวย นี่ไม่เป็นไรคือถ้าคืนถ้าหนาคืนไหนฝนตกแล้วมาดูอีกทีเนี่ย ก็พยายามให้มันแน่นๆนะ พยายามให้มันแน่นแล้วนะ เขาทับทับกันไว้ ทับทับกันไว้ ให้มันทับทับกันหน่อยนะ ทับ ทับอันไหนไม่รู้อันโน้นไม่รู้อันไหนทับอันไหนละ ทับทับกันไว้เออล็อกลองล็อก ลงล็อก ลมมันไม่เปิดหรอกแต่ว่า ดึงออกมา เอาของหนักๆมาทับดิ ประมาณนี้เนาะให้มันลงแล้วมัน มาดูฝั่งนี้มันนี่เป็นมะเขืออันนี้นะคะมะเขือขาวไข่เต่าขาวนะคะ มะเขือเปราะดาวขาวทำไมชื่อแบบนี้ มะเขือเปราะดาวขาวไม่รู้ไข่เต่าหรือเปล่า เขียนว่ามะเขือ เปราะดาวขาว มะเขือไข่เต่าเปราะดาวขาวหรือเปล่า เขียนแค่นี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสองถาด สองถาดยังไม่ฟื้น เพราะว่าวันนี้อากาศมันมันมันไม่มีแดดนะแต่ว่าลมมันแรง ลมมันแรงมันก็เลยอ่อนละทวยไปนิดนึงเนาะ อ่อนละทวยให้เรานิดเดียวไม่เป็นไร ใบแมงลักเหลืออยู่สองต้น ใบแมงลักเหลืออยู่สองต้นจะรอดไม่รอดไม่เป็นไร เพาะไม่ขึ้น นี่ มะเขือมะเขือขาวเปราะ ไม่อ่อนละทวยเท่าสีเขียวเนาะอันไหนได้กินก็กินอันนั้นแหละ ไม่เป็นไรเพราะว่ามะเขือขาวเปราะมันไม่โดนฝน แต่ว่าอันเนี้ยมันวันนั้นนะ เรามาดู ไอ้กล่องเนี้ยข้างล่างที่รองมันน้ำท่วมเลยนะคะมะเขือเขียวก็เลยได้เท่านี้ สภาพ สภาพสะบักสะบอมมากเลยเดี๋ยวสองสามวันมาดูนะคะให้เขาฟื้นตัวก่อนเพราะว่ามือเราเลอะด้วยเราก็จับดินเปื้อนเราไม่เราก็ไม่กล้ารดน้ำเยอะนะคะมันก็เลยดูสะบักสะบอม ไม่เป็นไร ดูไม่ใสสะอาดเหมือนมะเขือนี่เลย แต่อันนี้มันโตใหญ่กว่าแล้วเพราะว่ามันไม่โดนมันไม่โดนทำลายมันไม่โดนเรา ย้ายไปย้ายมาอันนี้โดนย้ายบ่อยด้วย พอมันโดนน้ำปุ๊บก็จับมันจับมันมันก็เลยไม่ค่อยโตนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้สำหรับมะเขือวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูมะเขือที่เราซื้อมาด้วยสุดท้ายวันนี้ทำคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ โอ้เสียงเสียงพูดแบบ ออกไม่ชัดละ ทำทั้งวันเสียงเปลี่ยน อันนี้เป็นมะเขือ ไหนอะ เราก็ไม่เคยเห็นเนาะเขาเขียนว่ามะเขือเขียวเสวยมะเขือเขียวเสวยเออมันจะเป็นสีเขียวนะคะเหมือนเหมือนรูปมันจะเหมือนที่เราเห็นตรงนั้นแหละ รูปมันจะเหมือนที่เราเห็นมะเขือเขียว green eggplant เมื่อกี้เหมือนกันเลยอันนี้เราซื้อมาห้าต้น เราซื้อมาสี่ต้นเขาแถมมาต้นหนึ่งไอ้ความจริงเขาแถมมาไม่รู้ต้นไหนแล้วอะเพราะว่ามันเท่ากันหมดเนาะห้าต้น ซื้อมาห้าต้นแถมไป ต้นนึงก็แถมพริกมาด้วยนะ พริกของเขานี่เอาไว้ไหนแล้ว เขาจะแถมพริกมาด้วยสองต้นอ๋อแล้วเอาพริกเขาไว้ไหน เขาจะแถมพริกช่อมาให้ ลืมแล้วอ๋อพริกช่อเขามะเขือสองต้นเป็นมะเขือเขียวเสวยเอ้ยมะเขือ มะเขือห้าต้นเป็นมะเขือเขียวเสวยนะคะ แล้วก็แถมพริกสองต้นอ๋อนี่พริกเขาเจอแล้วโอ้ตกใจ อันนี้เป็นมะพริกช่อ เป็นพริกช่อเขาอันนี้พริกบ้านเรานะคะอันนี้ไม่ต้องไปดูมันอันนี้เราซื้อมา อันนี้เราซื้อมามันก็จะออกดอกแล้ว เรายังไม่ลง เรายังไม่ลงให้คนในนั่นดูเราดูได้แต่ในเพื่อน YouTube เราดูนะ อันนี้ข้างล่างส่วนที่ซื้อมาก็แค่นี้นะคะ ไม่ได้ซื้อเยอะปีนี้ ซื้อพริกหกเจ็ดแปดต้นซื้อพริกเจ็ดแปดต้น เอามาเอาไว้ทำพันธุ์เผื่อของเราไม่ขึ้นเนาะ แล้วก็ซื้อมะเขือแค่นี้ วันนี้พาชมมะเขือนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งให้สวนหลังบ้านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าสวนหลังบ้านจะพาทำอะไรในสวนหลังบ้านในประเทศอังกฤษนะคะ ใครสนใจชีวิตบ้านๆใช้ชีวิตบ้านๆนะคะ อยู่ในสวนหลังบ้านเหมือนประเทศไทยเราเนาะไม่ได้ไปทำอะไรเป็นแค่แม่บ้านเนาะ ทำงานพาร์ทไทม์นิดๆหน่อยๆที่เวลาเหลือเราก็มาทำสวนนะคะ ใครสนใจการใช้ชีวิตแบบเราเนาะว่าการใช้ชีวิตที่เมืองนอกกับบ้านเราเป็นยังไงบ้างสำหรับเราไม่แตกต่างนะคะ ถ้าสนใจติดตามก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ